สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เช้าวัน ศุกร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลย เย็นแต่เช้านะคะ แต่สายๆมาจะร้อนหรือเปล่าไม่รู้นะคะ หุ้นมัดรวมตัวเด่นวันนี้นะคะแอดได้ สาม สอง หก ศูนย์ สี่ ห้า นะคะ โอ้ยเสียง สาม สอง หก ศูนย์ สี่ ห้า นะคะ วิ่งรูดสามกับสอง จับวินในตารางก็จะมี สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง หก หก สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สาม สี่ สี่ สาม ห้า หก หก ห้า นะคะ แล้วก็เบิ้ลก็จะมี สาม สาม หก นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็จะมี สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง หก หก สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง นะคะ ตัวเจาะ หรือใครจะ จับวินในตารางก็ได้นะคะ ลองจับดูเนอะนะคะ จับวินในตารางสองตัวสามตัว ลองจับดู แต่ที่เน้นๆก็คือแอดเน้นวิ่งรูดสามกับสองนะคะ สามกับสองนะตัวนี้ หรือใครอยากบูชาธูปแอดนะคะ แอดมีธูปบูชานะ อ่า อุดหนุนแอดด้วยนะ เพราะรายได้ YouTube ก็ ก็ไม่ ไม่เข้าเลยนะคะ เพราะว่าเหรียญจะไม่ถึงนะคะ ใครสนใจธูปก็ทักแอดได้เลยนะคะ แอด ธูปแอดปังอยู่นะ เพราะว่าเพื่อนๆบูชาไปก็ ก็เข้าเกือบทุก ทุกแนวทางนะคะ ลองบูชาดูนะคะทุกคน โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า